ถ้านับถอยหลังเนี่ย 24 เมษายนตามข้อมูลล่าสุดที่รองผู้การภาคหนึ่งบอกว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยและมีบางคนเข้ามอบตัวเร็วๆนี้คดีของคุณแตงโมน่าจะจบได้เร็วเหมือนกันนะฮะ
ครับ แต่หลายคนตั้งข้อสงสัยบอกเอ๊ะผู้กำกับติดโควิดจะเดินหน้าไหม ผู้ภูธรภาคหนึ่งบอกว่ายังไงก็ต้องเดินหน้าให้เสร็จ24นี้
ครับผม
แล้วเราก็เห็นตามนั้นจริงๆนะ
ครับ
คนบนเรือเนี่ยทยอยเข้าพบตำรวจ
ครับ
ใช่
ถี่ขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่คุณปอกับคุณโรเบิร์ตหลักๆเลยนะ
ครับ
ครับ
คนก็สงสัยเอ๊ะแล้วอีก3คนหายไปไหนตอนนี้คือทยอยมาหมดเลย
ใช่ครับมาครบแล้ว5คน
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ดังนั้นความคืบหน้าล่าสุดทางคดีครับโดยเฉพาะไฮไลท์ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เป็นอย่างไร ติดตามรายงานสดล่าสุดจากคุณครินทร์ กมุตโยธินนะครับรายงานสดจากสภ.
ผู้ต้องหาคนที่ 5 และ
เมืองนนทบุรีครับเชิญครับ
คนที่ 6 นะครับในตอนนี้นะครับได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ ซึ่งกระติกนะครับได้เดินทางมาพร้อมกับนายสิระเจนจาคะนะครับ ซึ่งหลังจากนี้จะต้องจับตาดูนะครับว่านายสิระเนี่ยเดินทางมาพร้อมกระติกในฐานะใดนะครับ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ผู้ต้องหาคนที่ 4 นะครับก็คือจ๊อบนิทัศน์นะครับ ก็ได้ลงมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ว่าไม่เครียดและยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ และภายในอีก 1-2 วันนี้นะครับจะต้องจับตาดูว่าตำรวจเตรียมจะออกหมายจับใครอีกหนึ่งคนนะครับในฐานะกุนซือของคดีแตงโมครับ
ลงมาให้สัมภาษณ์นะมาตาม หมายเรียกของตำรวจให้นะโอเคครับ
ทำไมวันนี้พี่สิระถึงพาคุณกติกมา
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์นะโอเค
นี่เป็นบรรยากาศนะครับเมื่อช่วงบ่าย 3:30 ที่ผ่านมานะครับกระติก1ใน 5 คนบนเรือสปีดโบ๊ทนะครับที่แตงโมนิดาพลัดตกนะครับได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีนะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับซึ่งวันนี้นะครับเดินทางมาพร้อมกับนายสิระเจนจาคะอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐนะครับเบื้องต้นนะครับยังไม่มีคำยืนยันจากนายสิระว่าเดินทางมาในฐานะใดแจ้งเพียงว่าขอพากระติกเข้าพบตำรวจก่อนและจะลงมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดส่วนกระติกไม่ได้ตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชนนะครับก่อนเข้าห้องสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหาให้การเท็จครับ ทั้งนี้เมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานายนิทัศน์หรือจ๊อบผู้ต้องหาในความผิดฐานทำลายหลักฐานและความผิดตามพรบการเดินเรือทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลองเข้าพบตำรวจโดยมีสีหน้าเรียบเฉยนะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับจ๊อบใช้เวลาให้ข้อมูลรวม3ชั่วโมงนะครับออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมทนายความยืนยันปฏิเสธทั้ง2ข้อหาและตำรวจนัดมารายงานตัวอีกครั้งในวันที่19เมษายนนี้ส่วนจ๊อบครับพูดสั้นๆว่าไม่เครียดและยังไม่ได้ติดต่อใครบนเรือครับ
ทุกข้อกล่าวหาใช่ไหมครับคุณจ๊อบ
เอานิดเดียวครับพี่จ๊อบนิดเดียวพอครับพี่
ปฏิเสธไหมฮะ
ปฏิเสธครับปฏิเสธ
ปฏิเสธครับนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขอสุดท้ายครับคุณจ๊อบตอนนี้รู้สึกเครียดมากไหมครับกับกระแสสังคมครับ
ไม่เครียดเลยครับไม่เครียด
ครับ
ครับปฏิเสธครับนะครับยังไงผมขออนุญาตก่อนนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
จ๊อบเลย
คือผม
คุณจ๊อบพูดอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
ยืนยันว่าตอนนี้ตอนทางคุณจ๊อบยังบริสุทธิ์อยู่นะครับขออนุญาตครับ
ด้านพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค1นะครับบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาในคดีแตงโมมี5คนหลังจากนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับกุนซือซึ่งรู้แล้ว1คนในความผิด3ข้อหาคาดว่าภายใน 1-2 วันนี้เตรียมจะขอศาลอนุมัติออกหมายจับพร้อมย้ำว่าไม่ใช่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มอย่างแน่นอนและคดีของแตงโมจะสามารถสำนวนคดีนะครับได้ก่อนวันที่ 24 เมษายนนี้ครับ
อีกทั้ง พนักงานสืบสวนสอบสวนว่าเห็นตอนนี้1คน พยานหลักฐานมีเพียงพออีก1คนเนี่ย แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ทนายตั้ม ยืนยันว่ามีเร็วๆนี้ครับวันสองวันจะขอหมายจับจากศาลเนี่ย ถ้าผมบอกเลยถ้าข้อได้จริง ที่เขาสื่อสารสนทนา มันเป็นข้อกฎหมาย ใช้ไหว้วานหรือยุยงส่งเสริมให้ความผิดนะถือว่าเป็นความผิดมันข้อกฎหมาย ถ้ามันข้อได้จริงมันไม่สอดรับเราก็พิจารณาถึงเป็นความผิดนั้นเราก็ทำไม่ได้ ผมบอกว่าการพูดคุยลักษณะที่เป็นความเห็นนะครับคำแนะนำ คดีเกิดก่อนคดีเกิดหลังนะครับการให้ความช่วยเหลือขนาดนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับรูปคดีทั้งหมด ฉะนั้นสถานการณ์ที่ถูกเนี้ยมันอยู่ในพยานหลักฐาน
สำหรับผู้ต้องหาทั้ง5คนได้แก่ปอถูกแจ้งข้อหา5ข้อหาครับโรเบิร์ตถูกดำเนินคดี4ข้อหาจ๊อบ2ข้อหาส่วนกระติกและแซนถูกแจ้งดำเนินคดีคนละ1ข้อหานะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้กระติกยังคงอยู่ระหว่างเข้าพบกับพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับมีข้อความเขียนใส่กระดาษของนายสิระนะครับออกมาแจ้งกับสื่อมวลชนนะครับว่าหลังการเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วจะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับซึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับคาริน กมุจโยธินข่าวช่องวันรายงานจากสภ.เมืองนนทบุรีครับ
ขอบคุณครับคุณครินครับรายงานสดเมื่อสักครู่นี้ขอขอบคุณ AIS 5G ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ